ทำไมวะ
มาดูฮะมาดู
ทำไม
มาดูความบ้าคลั่งของภรรยา
ทำไมวะ
ผมจะไปทำงานผมบอกว่า ทำมื้อเช้าให้กินหน่อยไข่ต้มก็ได้เออ
เออ
แล้วมันดูมันต้มไข่ต้มให้ผม
ทำไมก็ต้องปกติ
นี่ คือไข่ต้มสองฟองอะดู
เออ
แต่ดูมันเตรียมซอสไว้ให้ สะเทือนใจมากครับ
เอาก็กลัวไม่เค็ม
ไม่ต้องกลัวไซยาไนด์
ทำไม
เป็นโรคไตก่อน
ทำไมวะ
อันนี้ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเขาหรือไงทำไมใช้เปลืองขนาดนี้
เอาก็กลัวไม่เค็ม
กูไม่เค็ม
เออ
นี่ลิ้นจะละลาย แค่นี้ก็ลิ้นก็จะละลายแล้วนะ
โอ้
นี่ฮะ แล้วลองคิดดู จุ่มแค่จุ่มไปในเนี้ยเป็นพะโล้ได้เลยอ่ะ
ไม่ดีไง
นี่ นี่แหละฮะคุณภรรยาที่แบบปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ถึงไม่ค่อยให้ทำกับข้าวไง
ก็เตรียมให้ก็ดีแล้ว
โอ้โห นี่ใส่น้ำแข็งนี่เป็นโอเลี้ยงเลยนะ <laughs> เอาไปเทคืนใส่ขวดได้ไหมเนี่ย
เอาไปเลย
โอ้โห นี่ เอาไปบริจาควัดนี่ ปรุงข้าวแจกได้สามหม้อเลยเนี่ย โอ้โห
ทำไม มันมันมันน้อยหรือมันเยอะ
มันเยอะเกินไปด้วย เนี่ย ไข่สองฟองอะเอาแบบ สามหยดสี่หยดก็พอ
บ้าพอเหรอ
ถ้ากินหมดนี่นะ นอนสักตื่นหนึ่งเช้ามานี่หน้าเป่งเป็นลูกโป่งสวรรค์เลยนะ
<laughs>
จะเปลี่ยนถุงมาให้เลย
อ๋อ
จะไปทำงานและยังต้องมาซีเรียสกับเมียอีก
ซีเรียสอะไร
มันเยอะไป ไข่แค่สองฟอง กินแบบไม่ต้องปรุงก็ได้เอาจริง
ใช่เปล่า มันจะไม่เค็มเอานะ
เนี่ยเอาไอ้นี่มาใส่ให้ด้วย
น้ำ
แอลกอฮอล์
เฮ้ย